โอ้โห นานแค่ไหนแล้วคุณผู้ชมที่เราไม่ได้ดูลิเวอร์พูลในบอลยุโรป ถึงจะเป็นถ้วยเล็กก็เถอะ แต่วันนี้เป็นการพบกันระหว่างสปาร์ตัน สามร้อย อาฮูเอ้ยไม่ใช่ สปาร์ตาปรากพบกับลิเวอร์พูลด้วยความเป็นนักรบเนี่ย พอเล่นในบ้านเนี่ยอัฒจันทร์นี่มันกระหึ่มดีเหลือเกินคุณผู้ชมมันขย่มบึ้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 มโอ้น่ากลัวมากเลย แต่พอจังหวะจะเสียประตูนี่โอ้โหโคตรงงอ่ะคือไม่ได้เป็นจุดโทษที่ค้านสายตาอะไรนะ ผมว่าแม็กอลิสเตอร์แกก็วิ่งตามบอลไปเฉยๆของแกนี่แหละ แต่ด้วยความอ่อนด้อยของกองหลังสปาร์ตาปรากเนี่ยแม่งพุ่งมาเตะแม่งเฉยๆอ่ะแต่พอมาดู replay เออแกก็เข้าบอลช้าจริงๆ หลังจากนั้นสปาร์ตาปรากนี่ก็บุกชิบหายเลยกดลิเวอร์พูลมิดเลยนะ แต่ฝั่งนี้มีดาวินนามสกุลยิงเป็นเข้า ยิงโคตรไกลโคตรมุมทั้งสองลูกเลย แล้วก็เป็นการยิงแบบเซ็กโซโฟน เพราะว่าไม่เอาปี่เอาขลุ่ยเหี้ยอะไรเลย เปลี่ยนสปาร์ตันอาฮูอาฮูเนี่ยกลายเป็นแวะแวะไปเลยครับ และสิ่งที่น่าเสียใจอย่างเดียวในแมตช์นี้ก็คือการบาดเจ็บของโคนาเต้ ซึ่งผมว่าแล้วคุณผู้ชมวิธีการเล่นของเขาเนี่ยเขาจะวิ่ง sprint กลับหลังตลอดเวลาเลยอ่ะสักวันมันก็ต้องปึดแล้วมันก็มาปึดในแมตช์เนี่ยนะครับ โจโกเมสที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงครึ่งหลัง ผมไม่รู้ว่าเขาเจ็บหรือเปล่า ให้ตายเถอะคุณผู้ชม การจัด full team ให้มันครบครบกันดีๆเนี่ย มันยากเย็นเหลือเกินสำหรับลิเวอร์พูลในปีนี้ครับ